นักวิชาการด้านการดูแลช้างของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยืนยันค่ะว่าในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นช้างไทยได้รับการดูแลเป็นอย่างดีไม่มีปัญหาเรื่องช้างผอมโซตามที่สื่อต่างชาติตั้งคำถามขณะนี้ก็มีแนวทางในการช่วยเหลือค่ะหนึ่งในนั้นขยายเวลารับสมัครปางช้างที่เข้าร่วมโครงการช่วยชุมชนช่วยช้างช่วยชาติค่ะ เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและสมาคมสหพันธ์ช้างไทยตั้งจุดลงทะเบียนในโครงการช่วยชุมชนช่วยช้างช่วยชาติช้างที่ตกงานจากโควิด สิบเก้า และเดินทางกลับภูมิลำเนาที่หมู่บ้านห้วยผักกูดอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ โครงการนี้จะเป็นการช่วยเหลือด้านงบประมาณสำหรับการไปจัดซื้ออาหารช้างจากชุมชนเกษตรกรนำมาให้ช้างเชือกละ สามถึงหกพัน บาทนะคะจากเดิมสามารถยื่นเรื่องเข้าโครงการได้จนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายนแต่ว่าตอนนี้ขยายเวลาไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะศุกร์ที่ สิบสอง มิถุนายนตอนนี้มีผู้ประกอบการปางช้างขอรับการช่วยเหลือแล้ว เก้าสิบ แห่งรวมช้าง หนึ่งพันแปดสิบแปด เชือกและเกษตรกร หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนค่ะ
มีการทำข้อตกลงกันระหว่างเจ้าของปางช้างกับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเว้นระยะเวลาสักนิดนึงแล้วนะครับแล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็จะมีการจ่ายเงินให้เจ้าของปางช้างโดยทางเจ้าของปางช้างเนี่ยจะต้องนำหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องว่ามีการไปซื้ออาหารไปอะไรต่างๆนานามาให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็จะมีการโอนเงินให้เจ้าของปางช้างเหล่านั้น
หัวหน้าศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่าคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวถึงกรณีที่สื่อต่างชาติตั้งคำถามกับหน่วยงานที่รับผิดชอบในประเทศไทยถึงการดูแลช้างไทยในช่วงโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะไม่เหมาะสมปล่อยให้ช้างผอมโซยืนยันว่าไม่พบช้างมีปัญหาเรื่องการขาดอาหารค่ะเพราะว่าต่างก็ได้รับการดูแลจากเจ้าของช้างเป็นอย่างดีที่น่าห่วงก็คือปัญหาช้างไม่ได้ทำงานตามปกติทำให้ช้างมีอาการเบื่อแล้วก็น้ำหนักเกินซึ่งทางสัตวแพทย์พยายามจะติดตามสุขภาพของช้างอย่างต่อเนื่องเพื่อลดความเสี่ยงปัญหาสุขภาพค่ะ